สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันนะพี่น้อง มื้อนี้พามาอยู่ในดงรถหล่อ มีแต่คันหล่อๆ พู้น อยู่ไกลๆ พุ้นก็มีแต่หล่อๆ ว่าแม่นว่าเขาเจ้ามาเอาบุญ รถหล่อ มันก็หล่อโพด อนุชา ยอดพิกุล อ้าว ลั่นขึ้นบ่อ สายจวด สายแบก พิกัดเฮาอยู่ไสนอ จำบ่ได้อีกแล้ว โอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง อย่าซ่าวุ่นเด้อ วุ่นจำพิกัดบ่ได้ บ้านอิหยังนอ โอ้ย จำชื่อบ่ได้ เดี๋ยววุ่นสิเม้นไว้ในข้างล่างคลิปเนาะพี่น้อง ว่าบ้านใด วุ่นจำบ่ได้ เดี๋ยววุ่นไปถามเขาเจ้าก่อน วุ่นหมอตะมา เรื่องพื้นที่วุ่นบ่สันทัดปานใด รถหลายคัก ได้อยู่หวาจักคันนี่ มันบ่แม่นสิฮอด 30 คันอยู่ติ อันนี้กำลังสิลงชั้น 2 นะคะ อ้าว จวด สายแบก สายแบก หลังจากฝนตกนะคะ 2 มื้อที่ผ่านมา มื้อนี้บ่ตกก็เลยได้เฮ็ดงานนะคะ หลายทีมงาน จักทีมงานใดแน่ อ๋อ ยางศรีสุราษฎร์พี่น้อง <laughs> อยู่ยางศรีสุราษฎร์ แต่ว่าชื่อหมู่บ้านก็จำบ่ได้อีกคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าก็อยากเก็บภาพบรรยากาศสายแบกนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ ว่าแต่ละพื้นที่ตอนนี้เขาเจ้าได้เฮ็ดงานคือทางนี้บ่น้อ ท่อลั่นๆ แต่ว่าบ่รู้ว่าแถวนี้เขาเจ้าแล่นปากบ่อเที่ยวเท่าใด แต่ว่ารถหลายแรง แต่ว่ามีทีมเสี่ยนุนี่ล่ะ เลาแล่นคล่อง ทีมอื่นจอดรอโดน แต่ว่าทีมนี้บ่ค่อยได้รอ รถแบ็คโฮขุดอยู่สามคัน โอ้ สอง พู้นฝั่งพู้นได้รอพี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิซูมให้เบิ่ง อ๋อ ซูมบ่ได้ พู้นฝั่งพู้นได้รอนะคะ รอกันเป็นแถว แต่ทีมของเสี่ยนุไม่ได้รอ อ้าว ลั่นแล้ว จวด ป๋าจวด จักรถไผล่ะ บ่ฮู้ บ่เห็นหน้าคนขับ พากย์อย่างเดียว เอา เอา แต่ละคันทั้งหล่อทั้งลั่น พี่น้อง เท่ก็อยู่ใกล้ๆ ขออภัยเด้อ บ่ได้ลงไป เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ตี๋เล็กมาจอดรถให้อยู่ปากทางหม่องขึ้นเลย สิได้บ่ต้องลงไปถ่ายว่าซั่น อำนวยความสะดวกให้ว่าซั่นเนาะ จัดไป หากบ่มันคือตี๋เล็กก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง วุ้นนี่สิเป็นเบื้องหลังนะ เบื้องหลังช่องตี๋เล็กสายมัน แล้วก็เบื้องหลังของหลายๆ ช่องนะ อ้าว เสี่ยนุ จวดบ่เจ้า อ้าว เสี่ยนุมาแล้ว รถหล่อ สายหอน สายหอน บ่แม่นหมาเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าสิว่าสายหอน บ่แม่นหมาเด้อ รถ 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 โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศหลังจากที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ วุ้นก็บ่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ ออกแหน่ หายแหน่ เพราะว่าภารกิจหลายนะคะ ธุระทุรังหลาย บ่ได้ไปกับสามีก็บ่ได้ถ่าย คันได้มานำเขาก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ